เรื่องของการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นก็จะจ่ายเป็นแบบขั้นบันได คือ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนี้จะได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท ส่วนผู้ที่มีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาทเงินจำนวนนี้มันเพียงพอต่อการใช้จ่ายหรือไม่ ขอตอบแทนทุกคนได้เลยว่าไม่พอใช้สำหรับชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่มีฐานะดีหรือมีเงินเก็บก็จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ปัญหามันจะอยู่ที่ผู้สูงอายุที่มีฐานะไม่ดี หรือไม่มีลูกหลานคอยเลี้ยง แบบนี้ไม่พอใช้อย่างแน่นอนนะครับ จะดีกว่าไหม ถ้าคุณสามารถที่จะหาเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ด้วยตัวคุณเอง เดือนละ สามพัน หรือวันละ สามพัน มันมีทางเป็นไปได้นะครับ คุณควรจะทำอย่างไร ผมขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับบริษัท โฟไลท์ รีเสิร์ช ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกา ที่นำสินค้าที่ชื่อว่า โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เข้ามาจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เป็นสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่ช่วยให้ภูมิคุ้มกันของผู้ที่ใช้มีความแข็งแรง ปัญหาชีวิตของคนเรา คนเราพอแก่ตัวมาสุขภาพก็จะไม่ดี เพราะว่าปัญหาในเรื่องของการลดต่ำลงของภูมิคุ้มกันที่เป็นไปโดยธรรมชาติ จริงๆแล้วทุกคนอยากจะมีสุขภาพที่ดีตลอดไป บริษัท โฟไลท์ ผู้ถือสิทธิบัตรคุ้มครองการผลิต โฟไลท์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ สารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน นี่คือสินค้าที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องใช้ สิ่งที่คุณจะไปแนะนำหรือสิ่งที่คุณจะนำไปขายนั้น มันเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน และโดยเฉพาะเป็นเรื่องใกล้ตัวของคุณ ก็คือเรื่องของสุขภาพของคุณ หรือสุขภาพของคนสูงอายุทั่วไป ที่คุณจะไปแนะนำโอกาสในการดูแลสุขภาพของเขาให้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วคุณก็ได้ผลตอบแทนในเรื่องของคอมมิชชั่น ก่อนจะมีการทำงานบริษัท โฟไลท์ ก็มีเครื่องมือในการทำงานออนไลน์ให้กับคุณ อันดับแรกเลยนะครับก็คือเว็บไซต์ โฟไลท์ Myshop ซึ่งเป็นร้านค้าออนไลน์ที่มีสินค้าเพิ่มภูมิคุ้มกันให้คุณจำหน่าย เปิดขายอยู่ใน แปดสิบเอ็ด ประเทศ ลูกค้าสามารถคลิกซื้อได้ทั่วโลก มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ที่คุณจะแชร์เว็บไซต์จากที่บ้านของคุณ และคุณก็อาจจะได้ลูกค้าถึงญี่ปุ่นหรืออเมริกาก็ได้นะครับ ตัวต่อมาที่คุณจะได้นั่นก็คือ โฟไลท์ Application คุณสามารถแชร์ โฟไลท์ Myshop ร้านค้าออนไลน์ของคุณผ่านสมาร์ทโฟนมือถือของคุณได้เลย มันง่ายแค่ปลายนิ้วของคุณเท่านั้นเองนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยในการทำการตลาดออนไลน์ของคุณนั่นก็คือ Landing Page Landing Page ซึ่งจะมีวิทยุออนไลน์ที่จะพูดขายสินค้าและ Landing Page นี้คุณสามารถที่จะนำไปขยายธุรกิจของคุณได้ คุณสามารถมีรายได้ประจำเดือนละ สามพันสองร้อยสิบเก้า บาท โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง คุณขายเอง สี่ ขวดต่อเดือน ซึ่งก็เท่ากับ สองร้อย คะแนน และ สอง ให้คุณสมัครสมาชิก สาม คน ทุกคนมี สองร้อย คะแนนแบบเดียวกับคุณ แค่นี้คุณก็จะมีรายได้เดือนละ สามพันสองร้อยสิบเก้า บาทในทุกๆเดือนนะครับ รายได้ต่อมานะครับ คุณสามารถมีรายได้ประจำเดือนละ สองหมื่นเก้าร้อยเก้า บาทต่อเดือนนะครับ วิธีการทำก็คือ หนึ่ง คุณขายเอง สี่ ขวดเหมือนเดิม รวมคะแนน สองร้อย คะแนน และสมาชิกติดตัวของคุณก็ยังมีอยู่ สาม คนเหมือนเดิม ทุกคนมี สองร้อย คะแนน เช่นกัน สมาชิกทั้ง สาม คนที่ติดตัวคุณนั้น หาสมาชิกเพิ่มคนละ สาม ก็เท่ากับว่าเพิ่มมา เก้า คนใช่ไหมครับ ทุกคนขาย สองร้อย คะแนนเหมือนกัน เพียงเท่านี้คุณก็จะมีรายได้ประจำในทุกๆเดือนเดือนละ สองหมื่นเก้าร้อยเก้า บาทนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีรายได้ประจำเดือนละ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาท วิธีการทำก็ทำตามนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง คือขาย สี่ ขวดเท่ากับ สองร้อย คะแนนเหมือนเดิม มีสมาชิกติดตัว สาม คนเหมือนเดิม ทุกคนมี สองร้อย คะแนนเหมือนเดิม สมาชิก สาม คนมีสมาชิกเพิ่มคนละ สาม เท่ากับ เก้า คนในชั้นที่สองของคุณนะครับ ทุกคนขาย สองร้อย คะแนนและข้อที่สี่ สมาชิกทั้ง เก้า คนในชั้นที่สองของคุณมีสมาชิกเพิ่มคนละ สาม ก็เท่ากับว่าจะเพิ่มมาอีก ยี่สิบเจ็ด คน ซึ่งจะเป็นชั้นที่สามของคุณ ทุกคนขาย สองร้อย คะแนนแบบเดียวกัน คุณก็จะมีรายได้เดือนละ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของการขายนะครับ เพราะว่าเรามีเว็บไซต์ เรามี landing page เรามีวิทยุออนไลน์ช่วยคุณขาย คุณสามารถที่จะมีรายได้จากเว็บไซต์ของคุณ ทุกคนสามารถที่จะมีรายได้จากเว็บไซต์ของตัวเอง ดังนั้น สองร้อย คะแนนเนี่ย หรือว่า สี่ ขวดต่อเดือนเนี่ย มันจึงไม่ใช่เรื่องที่ลำบากจนเกินไปนะครับ เห็นไหมล่ะครับ วันนี้เบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ คุณเองก็หามันได้ หามาเพิ่มเติมจากที่คุณได้ โดยที่คุณไม่ต้องออกไปเดินขาย เพียงแชร์เว็บไซต์ให้มากที่สุด แล้วคนทั้งโลกจะเห็นร้านค้าออนไลน์ของคุณนะครับ สนใจต้องการอยากจะร่วมงานหารายได้กับ โฟร์ไลฟ์วิทยุออนไลน์ คลิกสมัครกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ